ไปจีนใช้ซิมอะไรดี ปิงไปจีนมา เจ็ด วัน เน็ตเร็วไม่มี drop ดู TikTok เล่น ไอ จี ได้ไม่โดนบล็อกเลยทุกคน ปิงใช้ eSIM วี เค นะคะ ติดตั้งง่าย
เน็ตเร็วแรง
ซึ่งซิมนี้นะคะใช้ได้ถึง สี่ ประเทศ จีน ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน ซื้อแพ็กเกจเดียวจบ ไม่ต้องคอยซื้อซิมใหม่นะคะ eSIM วี เค เล่นโซเชียลได้ทุกแอป ซึ่งซื้อง่ายมาก ๆ เลยนะคะ ซื้อผ่านเว็บ eSIM วี เค Asia นะคะ กดเลือกประเทศจีน เลื่อนลงมาดูแพ็กเกจที่ครอบคลุม สี่ พื้นที่นะคะ จีน ฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย ทางแพ็กเกจ วี เค Plus วี เค Unlimited วี เค Daily นะคะ วี เค เขามีหลังบ้าน support ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ใครเดินทางไปถึงจีนแล้วมีปัญหาเนี่ย ทักไปสอบถามเขาได้ตลอดเวลา และยังฟรีประกันเดินทางอีกด้วยนะคะ ใช้ง่ายครอบคลุมคุ้มค่าและไว้ใจได้เพราะว่า eSIM วี เค เจ้าแรกของไทยที่ให้บริการ eSIM เที่ยวต่างประเทศนะคะ ซึ่งปิงใช้มาแล้วหลายทริปหลายประเทศมากๆ คุ้มสุดๆ ราคาดีเน็ตไม่อั้นเร็วแรงไม่มีสะดุดที่สำคัญนะคะ ตอนไปเที่ยวจีนทุกคนอย่าลืมปิด location ในมือถือนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยให้ทุกคนเข้าไปในแอป TikTok นะคะ แล้วก็เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว และจากนั้นนะคะ เราก็เลือกบริการตำแหน่งที่ตั้ง จากนั้นเราก็กดไม่เลยนะคะ หรือว่าปิด location นั่นเองนะคะ ง่ายมากๆ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้น ห้ามใช้ Wi-Fi ที่จีนฮ่องกงเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่งั้นโซเชียลของเราเนี่ยจะโดนบล็อกทันทีนะคะ ปิงไปจีนใช้แล้วใช้ซิมของ วี เค เน็ตเร็วเล่นได้ทุกแอป Up Story ใน ไอ จี ได้ฉ่ำเวอร์ค่ะ